กลับมาคืนดีกันเถอะนะยังอ่ะโอ้โหยังนี่คืออะไรยังไม่อยากกลับไปเป็นแบบเดิมเอางี้เองเองอยากได้เลยเองบอกเขาเลยเขาจะซื้อให้ตังออกเขาไม่อยากได้เลยทั้งสิ้นแล้วไม่อยากได้เขากลับคืนใช่ไหมใช่ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเว็บคันเทพนะครับผมเป็นเว็บสุ่มของรางวัลสุ่มเพชรฟรีไฟนะครับแล้วก็ซื้อขายไอเดียเกมออนไลน์นะครับเติมเงินมือถือวิธีนะครับสมัครสมาชิกเข้ามาที่ตรงนี้เลยครับผมสมัครได้ตามนี้เลยนะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับพี่แนะนำนะครับเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับผมวิธีการเติมเงินครับทูม o นี่นะครับทูบัลเล็ตแล้วก็ธนาคารนะครับถ้าเติมด้วยทูบัลเล็ตนะครับโอนเงินไปที่เบอร์นี้นะครับแล้วก็ใส่เลขอ้างอิงตรงนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา ได้มา2พอยต์นะครับเดี๋ยวสุ่มอีกเฮ้ยได้3,697เพชรเ็นะครับเดี๋ยวลองสุ่มอีกได้พอยต์อีกแล้วครับเดี๋ยวเราสุ่มกันต่อเลยเอาให้เงินหมดเลยนะครับเอาให้เงินหมดเลย 172ไดมอนดมอนะครับผมเบอร์สุ่มได้แล้วนะครับผมของรางวัลจะอยู่ตรงนี้นะครับของรางวัลที่ได้รับนะครับผมนี่เลยนะครับจะเป็นเลขให้เราใส่นะครับก๊อปมาใส่ได้เลยนะครับผมก๊อปมาใส่ได้เลยนี่เลยนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครอยากเล่นนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมก็ไปเล่นกันเยอะๆนะครับ โอเคครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับพี่จะมาทําคลิปง้อพี่กวางนะครับคือ EP แรกเราง้อไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่สําเร็จนะครับ e ี2สองเราก็อยากจะลองง้อดูอีกทีนึงนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะสาเร็จหรือเปล่านะเพราะว่าเขาก็มีแฟนแล้วนะครับแต่ว่านะครับก็ต้องลองดูลองง้อดูอีกรอบนึงนะครับนะครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะแจกบัตรกาลนน,นาให้ทุกคลิปละหลังจากน,นี้นะครับใครที่กดติดตามกดกระดิ่งไว้เร็วได้นะครับใครไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งไว้ช้าไม่ทันคนอื่นนะครับอดนะครับผมเดี๋ยวพี่แจกบัตรกาลิน,น,นาบางคลิป2 0 5 0 90 1 0 0 150 3ก0นะครับก็เดี๋ยวไปเชิญที่กวางเลยวะมาปะวะเอ้ามาด้วยฮัลโหลเฮ้ยไม่ได้ดีเปิดใหม่ฮัลโหลครับฮัลโหลทำไรบ้าคิดถึงจังคิดถึงใครหรอ <disagre ed? S 2> ไมคิดถึงใครแล้วก็มีแต่เองคนเดียวแหละที่เคาิดถึง ใช่หรอเล่นเกมจริงหรอกบ้างเล่นเกมเป็นเพื่อนเขาหน่อยนะก็ได้เองเองว่าลงไหนดีวะเนี่ยเห็นทิศติดไหมล่ะเอ้าเองเองก็ลงเลยอยากลงไหนก็ลงไม่อยากเจอคนอะเบื่อออกเลยหม่ไม่อยากเจอคนออกอะไรเนี่ยเขาอยากเล่นเกมด้วยใช่หรือเปล่าอ้อลำคาญวะเอ้าลำคาญอะไรเนี่ยแค่จะมาเล่นเกมได้ย่ยเฮ้ยก็ไม่อยากเล่นด้วยอะเอ้าไม่อยากเล่นด้วยแล้วจะ ให้กดมาเพื่ออะไรเราโงก็เดี๋ยวก็มีปัญหากันอีกมีปัญหาอะไรกับแฟนใหม่ใช่ปะ่ะไม่ใช่อ่ะเราจะมีปัญหาใครถ้ามีปัญหาก็เล่นได้ไงก็เดี๋ยวก็แบบทำโน่นทำนี่ไม่พอใจไอีกไม่เป็นไรหรอกเองว่ากลับมาคืนดีกันเถอะนะยังอ่ะโอ้โหยังนี่คืออะไรยังไม่อยากกลับไปเป็นแบบเดิม มันเป็นอะไรเลยวะก็เคยบอกอยู่ว่าเคสกลับมาคืนดีมันยากตรงไหนก็มันไม่ยากหรอกแต่ก็ยังแบบยังยากอยู่แบบนี้ไงจะอยู่แบบนั้นเพื่ออะไรวะมันคนเดียวนะเว้ยมาอยู่กับเขามันก็จบแล้วปะเอาก็ตอนที่ทะเลาะก,กันทาไมไม่พูดแบบนี้ล่ะเออมันไม่เกี่ยวเว้ยกวางไม่เกี่ยวตรงไหนเรามันเกี่ยวไม่อะคือแบบอะไรวะคือแบบขอเธอกลับมาคืนดีกันเถอะนะยังอะไปดีกว่าบอกลาเขาหน่อยได้ไหม ไม่เอาโอ้โหเองคือมันทําอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยก็ดูกันไปเรื่อยจะดูกันไปเรื่อยอย,อยังไงนี่คืนดีนะเว้ยไม่ใช่จีบกันที่จะมาดูกันอะก็ยังไม่มั่นใจไงมั่นใจอะไรก็บอกว่าถ้ากลับมาอยากได้อะไรก็ให้ไม่เอาไม่ต้องการไม่ต้องการก็กลับมาก็ได้แต่ไม่ต้องเอาอะไรก็ได้ไหมมาเฮอนะไม่เอาอ่ะเธอทําเขาเสียหายเยอะแยะเสียหายอะไรเขาทําอะไรเองเยอะแยะเธอกลับไปดูสิอะไรวะเอง นะกลับมาคืนดีเธอเอาล้องไม่โอ้โหอย่างนี้นะแค่กลับมาคืนดีเองไม่เอาเอาอย่างนี้เองเองอยากได้อะไรเองบอกเขาเลยเขาจะซื้อให้ตังออกเขาไม่อยากได้เลยทั้งสิน้นแล้วไม่อยากได้เขากลับคืนใช่ไหมใช่โอ้โหทำไมพูดแบบนี้วะก็ดูเธอเอาเขาไปลงดีเขาลงอะไรเขายังไม่ได้ทําอะไรเลยเขาก็แค่ทําคลิปไหมแล้วน้องๆก็มาด่าเขาว่าก็เองทําตัวเองอะ เอางี้ไหมล่ะถ้าน้องๆหยุดด่าเขาเมื่อไหร่อ่ะค่อยกลับมาคืนดีเอาไหมล่ะมันก็ได้แต่จริงๆอะมันไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่เองไงถ้าเองกลับมามันก็คือจบแล้วมันไม่เกี่ยวหรอกว่าน้องๆจะว่ายังไงอ่ะใช่เหรอบางคนทักมาในเฟซส่วนตัวมาด่าพ่อด่าแม่เขาเนี่ยนะเอาก็เองทําตัวเองอ่ะถ้าเองไม่เป็นคนแบบนี้มันก็ไม่มีใครทักไปด่าหรอกไม่ถึงเขาจะเป็นคนยังไงมันไม่สมควรไงโอ้อันนั้นมันช่างมันเธอแล้วกลับมาคบกันเถอะนะเขาอยากแต่งงานกับเอง มาขอดิก็ให้เขาเวลาเขาก่อนดีให้เขาเก็บตังก่อนมันไม่ใช่จะไปเลยนว้ยเดี๋ยวไปขอแน่นอนนะยังอ่ะโอ้โหจะให้ทําไงเขาไม่ได้มีเงินเลยถ้าชวนมาแล้วพูดแบบนี้ไม่อยากเล่นแล้วเนี่ยโอ้โหจริงๆอ่ะคือแบบขอร้องเถอนะกลับมาคืนดีกันเถอะนะโอ้ดูทําเออมันมีเรื่องหลายแบบมันหลายเรื่องราวเกินไปอะ่ะแบบบางทีมันแบบไม่รู้ดิพูดไม่ถูกอะ่ะ นี่มันก็แค่กลับมาคืนดีคือถ้าเองกลับมาคืนดีคือทุกอย่างจบแค่นี้แต่นี่คือมันยากเกียนอะไรขนาดนั้นเลยเหรอวะมันไม่ยากหรอกก็กลับมาซิยากอะไรเราเออไม่เอาอะกลับมาก็แค่นั้นแหละจบยากอะไรเนี่ยเอองงวะอย่มาขึ้นเสียงนะขึ้นเสียงอะไรก็แค่บอกดีๆมั้ยก็ให้กลับมาคืนดีเนี่ยไม่ก็กลับมาคืนดีซิจะได้จบจบไม่จบปะทุกอย่างมันจะได้กลับมาเหมือนเดิมเราทำตัวกันใหม่แล้วคู่แค่นั้นแหละ นะนักกวางนะไม่เอาอะใช้เวลาอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งก็ยังดีจะอยู่คนเดียวทําไมก็เราก็ยังเป็นพี่น้องกันได้อะไม่เอาไม่เป็นพี่น้องกลับมาเป็นแฟนกันเถอะนะขอร้องเป็นอย่างงี้เปดีกว่าไม่เอาเองเขาขอร้องนะกลับมาคบกันไม่ถึงใครจะว่าเขาโง่ก็เถอะเขายอมแต่ขอให้กลับมาคบกันนะจะไปยอมให้คนอื่นเขาว่าทําไมอะ่ะ ก็พอรักเองไงเขาถึงยอมให้คนอื่นว่าานายเขารักเองเขาย,ยังปล่อยให้เองไปเจอคนดีๆเลยมันไม่เกี่ยวเว้ยเองไม่รักมากกว่าจึงถึงปล่อยอะแล้วร,รู้ได้ไงรู้ถ้าคนมันรักจริงไม่ปล่อยไปไหนหรอกไม่รู้ดิคืออะไรอะ่ะแค่กลับอกคบกันนะขอร้องนะนะได้ไหมงั้นขอคิดดูก่อนคิดดูนานไหมเราไม่รู้อะเดี๋ยวก็บอกเองแหละคิดดูก่อนของเองนี่คือมันมันจะนานนะเขารู้ ทำไมวะเ,เองแค่กลับมากลับมาเลยก็ได้นะไม่เอาเออเขาให้เองได้ทุกอย่างเลยนะไม่ต้องการอะไรมันไม่ต้องการอะไรก็จริงอ่ะแต่มีเขาว่ามีเขาไว้ก็ได้ของอย่างอื่นอ่ะค่อยว่ากาันนะเขาไม่ต้องการในกาก็รู้ไม่ต้องการอย่างอื่นอ่ะแล้วไม่ต้องการเขาด้วยหรอ ก็ตอนนี้ก็ยังไงก็บอกว่ายังอ่ะคุยไม่รู้เรื่องหรอเองก็รู้ว่าเขาเป็นคนใจร้อนนะเขาอยากได้ให้เองกลับมาเลยนะก็เนี่ยเองเป็นคนใจร้อนเนี่ยกลงเองไม่เคยใจเย็นอะไรสักอย่างอ่ะทําไมแค่กลับมาคขมันยาก,กินขนาดน,นั้นเลยวะมันนั้นมันผิดพลาดไปเพราะอะไรอ่ะเพราะใครละ่ะเองก็น่าจะรู้นีะใครอ่ะเองก็น่าจะรู้นี่เพราะใครอ่ะเองน่าจะรู้มากกว่าว่าเพราะใครเขายังไม่ได้ทําอะไรเลยนะเว้เขาก็บอกว่าเขาไม่มีตังค์ให้เองไม่เข้าใจอ่ะ เขาใจยังไงจะให้ทํายังไงเรามาแบบมาทาให้แบบวันนั้นมันเสียใจแล้ววันนี้มันแบบจะมาอย่างนี้มันง่ายไปเปล่ามันง่ายไปไหมคือตอนเนี้ยขอกลับมาคืนดีกันจบเลยนะทุกอย่างจบเริ่มใหม่เลยนับต่อด้วยสี่ปีหนึ่งเดือนนับต่อเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้เ,เองให้เขาทำยังไงเรา งงอต่ไไป้วจะให้งอยังไงในเมื่องอไปเองก็ไม่ไม่ได้สนใจอะไรแบบเนี้ยง้อไปก็เท่านั้นไหมใช่มีความพยายามไหมล่ะพยายามทุกอย่างพยายามทําให้ทุกอย่างแต่โดนแบบนี้ก็พยายามต่อไปก็พยายามแล้วมันอีกนานมาแล้วกว่าจะได้กลับมาคบกันเนี่ไม่รู้ท้่เบื่อหรือแบบท้อเวยก็พยายามต่อไปดี อีกนานไหมถามจริงแล้วมีคนใหม่แล้วอะใคจะบอกได้ใครจะบอกได้ว่าอีกนานไหมก๊าก็มีคนใหม่แล้วอะ่ะจะมาอะไรยังไงอะมีอะไรแล้วคนที่พามาเล่นละ่ะใครก็เพื่อนเขาว่าเพื่อนไหนอีกฮะก็เพื่อนก็บอกไปแล้วเพื่อนมันจะเพื่อนยังไงมาเล่นด้วยกันขนาดเนี้ยบ้าเปล่าก็ไปดูคลิปเขาบ้างดิคลิปไหนคลิปล่าสุดอะก็ไปดูบ้างดิไม่เกี่ยวหรอกเองคือถ้าเพื่อนก็เออโอเค แต่ก็กลับมาคบกันก็แค่นั้นแหละจบไหมยังมันจะยังอะไรเราเองถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยโอ้โหไม่เข้าใจวะอะไรของเองวะไปแบบควบคุมสติควบคุมอารมณ์ก่อนปะคนโดนแฟนทิ้งนะเว้ยเข้าใจบ้างดีเข้าใจความรู้สึกบ้างดีคนโดนทิ้งอะไม่รู้อะไม่ใช่คนที่เล่นกับความรู้สึกคนอื่นเขาไปทั่วหมดก็นนั่นสินะชอบเล่นกับความรู้สึกจังเลยบอกตัวเองเถอะก็อบ,บอกตัวเองไว้เถอะตายหมดยังหมดแล้ว กลับมาขอบกันเถอะนะไม่เอานะนะกวางนะ